สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมมีวัตถุโบราณนะครับชิ้นหนึ่งอยากจะมาแนะนำเพราะเป็นมรดกตกทอดครับจากอารยธรรมโบราณและที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือเงินฮางหรือเงินฮ้อยนั่นเองเป็นวัสดุที่ใช้แลกเปลี่ยนในสมัยก่อนของอาณาจักรล้านช้างที่มีอายุอยู่ในช่วงพศหนึ่งพันเก้าร้อยถึงสองพันสามร้อย เป็นดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงมีเขตดินแดนตั้งแต่สิบสองปันนามณฑลยูนานทอดยาวจรดถึงดินแดนกัมพูชาศิลปะเชิงช่างอิทธิพลการหล่อนะครับได้มาจากจีนแผ่นดินใหญ่และหลายๆอาณาจักรรวบรวมไว้ที่ล้านช้างโดยเงินตราชนิดนี้นะครับจะมีลักษณะเฉพาะตัวคือเป็นลักษณะยาวๆเป็นแผ่นครับชิ้นนี้ครับมีน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถ้าหากตีเป็นน้ำหนักทองก็ตกประมาณสิบบาทโลหะเป็นเนื้อทองสำริดครับเทหล่อแบบโบราณไม่พบรอยตะไบเก็บงานแต่พบร่องรอยการฝนครับคล้ายหินลับมีดบริเวณส่วนปลายเท่านั้นมูลค่าในขณะนั้นเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แต่เงินฮางมีหลายขนาดครับอุปมาอุปไมยประมาณว่าอาจจะเป็นแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยหรือแบงค์พันอะไรแนวๆนี้ครับเงินฮางนะครับจัดเป็นวัตถุโบราณที่หลงเหลือให้คนยุคปัจจุบันนะครับได้ศึกษาทั้งในด้านศิลปะและการพิจารณาเนื้อโลหะโบราณที่เอาไปเทียบโลหะยุคเชียงแสนสุโขทัยและอยุธยาตอนต้นได้นะครับพี่ๆลองค้นหาดูนะครับอาจจะมีอยู่ที่บ้านพี่ก็ได้